ดาฟ้าต่างเพราะเขาแรงเยอะกว่ามึงดาฟ้าต่างเพราะเขาแรงเยอะกว่ามึงมึงรู้ไหมทำไมเขาแรงเยอะกว่ากูเพราะว่ากูเอา ID บอสมาเปิดไงมึงลองให้มันไปเปิดบอสดีเฮีย ไอ้สัสกูสามารถกูหา ID มาเปิด Master เปิด GM ได้ไหมเปิดได้เว้ย ไอ้เฮียกูเปิดได้ ID Master GM มามีแต่กูไม่เอาไอ้เฮียนี่ใส่ครับใส่เลยนี่แล้วก็ ulti ครับผมโอ้โหแล้วใช้กันหมดเลยโอ้ ไม่เป็นไร เฮ้ยมันใช้เหมือนกันมันใช้เหมือนกันไอ้บิ๊กกิ๊บมันใช้เหมือนกัน จังแรดหนึ่งจังแรดหนึ่ง จังแรดหนึ่งโอเคกูเอาไปสอง รับเบสไปช็อตนี้สุดยอดครับ สุดยอด แล้วก็ฮิวน้องเกจิโอเคไม่ได้ฮิวน้องเกจิละฮิวละฮิวอีกน้องเกจิฮิวอยู่ฮิวต่อเฮ้ยน้องเกจิเก่งมากน้องเกจิเก่งมากงี้มีภาพขอร้องอย่าใช้แพลตฟอร์มกูนะกูเอาไว้หนีอย่าใช้นะกูเอาไว้หนี อย่า โอ้ย กูเอาไว้หนี กูเอาไว้หนีของกูเอง
User disconnected from your channel.
ลาเล็บเดอะเกียร์ไปเลยหนึ่ง โอ้ยนี่มันวันอะไรเนี่ย Life protect life เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ฟาร่ากลับมาโอ้ยสัตว์เอ้ยโทษทีว่าน้องเคนจิ ช่วยกันลุมช่วยกันลุม กูจะเอาที่ไอ้นี่วางไว้หนีอย่าใช้ของกูนะน้องๆ โอเคน้องเคนจิ
Hello. Hi.
Soldier Soldier come here come here you this and go top soldier
อ้าว อ้าว คนไทยเหรอ
Soldier come here come here go top go top
Hello. Hi.
โอเคไม่เป็นไรยิงไม่ขึ้น
เซเมต้าวางกล้อง
โอเค ฮิว ฮิวแล้วฮิวอีกฮิวอยู่ ฮิว ฮิว ยิงให้ด้วยยิงให้ยิงให้เอาดิเอา
ไป
Well played.
<coughs> Well play <laughs> well play
Me counters Vincent, right?
มี counter the Winston
Yeah, that's what happened, mate.
ฮะ
They got Zarya.
<laughs> อะไรอะทำไมถึงทำไมอะ ทำไมเมเคาน์เตอร์วินตันเมไม่ใช่หรอมันบอกเมมันบอกเม มันบอกเมไว้ เฉียไปไหนไว้สัตว์ มันบอกเมแชทมันบอกเม counter the วินตัน life protect life โอ้โหแม่งยิงก่อนเลยสัตว์ โมเทนคอโมเทนคอมา สวยอยู่ โอเคสวยอยู่อย่างนี้ได้เล่นอยู่ 2,500 2,500 ขออนุญาตขึ้น มาแตกมาแตกเฮ้ยบอยเพื่อนโอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงดู hitbox บัวดิมึงดูนี่แชทดูนี่ดูตัวมันเริ่มเลยคนไทยที่ไหนใหญ่ขนาดนี้ ไอ้เหี้ย เหี้ยลาเชนเลยว่ะ โอเคอาตีรอบหนึ่งอาตีรอบหนึ่ง โอเคตาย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  โอ้ยเอ้ย หมดละไปละโอกาส กูไปละ นี่ไงสัตว์ โอ้ มึงใช้ทำไมกูจะอยากใจเซฟไอ้เหี้ยดูมไงสัตว์แล้วให้มันเล่นต่อข้างหน้า ทะเลหนึ่งน้องทะเลหนึ่ง กลับมานี่ กลับมา กลับมา มาที่ชุบมาที่ชุบมาที่ชุบได้ชิบหายเลยสัตว์ ชิบหายมีควยละ โอ้ เมอร์ซี่แม่งชุบได้เฮีย โอ้ยไหวไหมไหวไหมไหวไหมรอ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 มา รอ โอ้ สวัสดีน้องนะ น้องนะเจ็บมากน้องนะเจ็บมาก น้องนะเจ็บมากลูก มาดิกูหนึ่งหนึ่งกันนะหนึ่งหนึ่งกันนะมาดิเฮีย เฮ้ยมึงไม่หนึ่งหนึ่งแล้วมึงมีกล้องด้วยเฮ้ยเฮ้ยมีกล้องไอ้เฮียไม่มีกล้องมาช่วยด้วยเฮียซิมมันไม่หนึ่งหนึ่งอะแรงเนี้ยแรงนี้แม่งช่วยเพื่อนด้วย ชิบหายละแล้วกูไปโยนเลย ฮิวอยู่น้องฮิวอยู่น้องฮิวอยู่น้องพยายามอยู่เฮ้ยสนใจละ เฮ้ยไวเซอร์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  กูฆ่าให้กูฆ่าให้กูฆ่าให้วิธีปาตุโยเฮียอะไรวิธีปาตุโย ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ลูกขึ้นมาตรงนี้ลูกลูกลูกชาย ไอ้เหี้ยเล่นเกมมันจะเป็นไบโพล่าน้อง นอนนะขึ้นไปนอนนะขึ้นไปข้างหลัง นอนนะขึ้นไปข้างหลังเอ้าเอาไรฮันไรฮัน เชิญเลยไรฮันอะไรมันขึ้นไปทำอะไรอ่ะมึงไม่ฆ่านากูแล้วเหรอ โอ้ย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 หิวอยู่ลูกหิวอยู่ลูก เอาแข่งก่อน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 เด้อ ไอ้ตัวแรกถ้ามันฆ่านามันตายแล้วเว้ยมึงรู้ปะถ้ามันฆ่ามันอานาแบบ ยังไงก็ไม่รอดอะช็อตตะเกีย กูจะทำในสิ่งที่ทุกคนมองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นไปได้เว้ย life protect life เอาแล้วเพื่อนกูหายสองเลยเหรอลงมานี่มึงลงมานี่ มึงลงมานี่มึงลงมานี่ เฮ้ยไอ้ละกูนาลงมาอันนาอันนา อันนาอยู่เขาโลกอันนา <laughs> กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวอันนี้กูไม่เกี่ยวเลย อะไรนะใครที่แม่งดูหมิ่นกูไว้ว่ากูเล่นบัวมันไม่ขึ้นแรงหรอก กูได้พอดเกมด้วยเอา 5-0มันไม่เท่าเดิมหรอกน้องแล้วดูกูยิงดิดูกูแท็กดิดูกูแท็กดิ top 500 C หรือเกาหลี top 500 C ดิไอ้ยกูบอกแล้วว่ากูจะทำ C กูบอกไว้ในคลิปละ ไอ้ย แล้วมึงดูมันเดินดิทำไมหรอขออนุญาตโก กูชนะ 5-0 กูชนะ 5-0 มึงให้กูแค่นี้หรอเกม กูชนะตั้ง 5-0 มันให้กูแค่นี้เองหรอ ไอ้เหี้ยคือมึงฟังกูนะเว้ยคนปกติเขาข้ามไปแล้ว คือคนปกติเขาข้ามแบบข้ามหายไปแล้วเว้ยกูจะไม่ให้มึงชนะแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงดูดิมันสไนด์มามันจะมาโยนเกมกู ไอ้เหี้ย เต็งตัวเก่งเลยตัวนี้ มันจะโยนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันโดดด้วยเฮ้ย ไอ้นาย มันมาแล้วภัยร้ายมาแล้ว หมดแล้วไอ้เหี้ยท่องโลกกับอินเทอร์เน็ตกันมาก็นาน โอเคเดี๋ยวกูต้องฆ่าฟาร่าเองคอมเฮียนี่ไอ้ โอ้กูโดนซินเวอร์ผลักตกเหวไอ้เหี้ย โอ้ อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครรู้กันแค่นี้โอเคปะ โอ้เราไม่เล่นซาเลียชิบหายแล้วไม่เล่นตัวโกงจัดโอ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนเม็ด ไอ้เหี้ยมันให้กูเม็ดเลย กูยื้ออีก2 วิอยากให้กูยื้อได้อีก2 วิเฮิบ เฮิบเฮิบกูยื้ออยู่กูยื้ออยู่นะอะไรหิวกูดิมึงหิว ไม่เป็นไรน้อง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 เอาดูบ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  <laughs> เพไปได้ โอ้ ชนะเพราะนาเอาไปเก็บเลยขออนุญาตโก มันต้องขึ้นแบบนี้ดิวะ ไอ้เหี้ยถ้าเล่นเซมึงไป GM นะถ้าเล่นเซกูไป top 500แล้วน้อง โก3ครับโก3ไอ้เหี้ยวันนี้ 10-0 วันนี้ 10-0 ครับเฮีย พอดหนังเลยควายตายหนึ่ง <laughs> ควายตายหนึ่งแชท มีกูใช่ไหมแล้ววิดีโอควายตายหนึ่งแชทควายตายหนึ่งเดี๋ยวกูพิมพ์ก่อนควายตายหนึ่งควายตายหนึ่งควายตาย ควายตายหนึ่งไอ้เหี้ยกูเล้ามันจัดเลยวะอะไรน้องกิจีน้องกิจีทำอะไร ฮิวอยู่น้องไรฮาร์ดน้องไรฮาร์ดพี่ฮิวอยู่เออมึงดูมันหวดดิแชทมึงดูมันหวดดิเฮ้ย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 กูเห็นอะไรเฮ้ย ชนะแล้วครับโค้ชชนะแล้วครับเหรอ <laughs> เนี่ยคือมัน hop แบบนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแบบมันจะไวขึ้นแบบนี้มันทำไม่ได้เว้ย แล้วมันเสีย mobility เยอะ
User disconnected from your channel.
ไปสำหรับกูนะกูก็เลยไม่ชนะอยู่แล้วครับโค้ช อ๋อทำไมมันขึ้นยากแบบนี้นะกู มึงก็มาเล่นตรงนี้สิเฮียมึงดูน้องมิ้นเล่นดิเนี่ยไอเฮียแทง นี่ ตรงนี้แทง มึงยืนตรงนี้มึงจะได้ไม่โดน damage Holy shit bro มึงเดินหนีต้นไม้กู เช็ดมันไม่เห็นกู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  ไอ้ไม่เห็นกูหนีดิเหรอเฮียอะไรไอ้สัตว์ เอ้ย ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ ไอ้แรงอะไรแรงอะไรแรงอะไรลุ้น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 ฮับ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 เพชรเพชร ถ้ากูไม่แผลเกมหลุดไหนสัตว์ไม่ให้กูโกนหนึ่ง โอ้ย โอ้ยเย่แล้วเย่แล้วไอ้สัตว์แม่งนาโนกูอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูฆ่าใครดีกูฆ่าใครดี เฮ้ยกูฆ่าใครดีเฮ้ยกูฆ่าใครดีมันนาโน ไอ้เหี้ยนี่นาโนกูทำไม คือส่วนใหญ่พวกรูป AS พวกนี้ก็คือขอได้ละมีซีแต่ไม่ได้ลงอ่ะ โอ้ยเฮ้ยโคตรลิฟ ไอ้เหี้ยลิฟโคตรช้าเลยไอ้สัตว์ โอ้ยลิฟช้าจังไอ้เหี้ย กูคิดว่าน่าจะใช่ขออนุญาตเก็บอติ โอ้ยทำเหี้ยอะไรใครตายโง่ มันมีใครเห็น มันมีใครเห็นโอเคปะ โอ้ยเฮียนี่จะพุ่งกูเฉยเลย เฮ้ย ไอ้เฮียดู <laughs> เอาดีๆน้อง <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆเอ้ยฮับ <laughs> ไอ้เฮียแชทมึงดูให้มึงเห็นอะไรฮาร์ดป่ะมึงเห็นอะไรฮาร์ดป่ะ ไอ้เหี้ยเหวสองเลยเกมเนี้ย <laughs> สมละนี่เป็นลูกศิษย์พี่ เรามาคุยแผนเรื่องหานาลีเพิ่มไหมบัสดีนะเพื่อนอันเนี้ยเราต้องคุยกันเลย หาเจอ Google เลย ไอ้เหี้ย เหี้ยมันได้ยินไง ว่าไงจ๊ะ กูฝังแล้วในบ้านนาลีเหมือน เฮ้ยมันทำตามหน้าที่เยอะไป เอ้าเราไม่ขึ้นมาล่ะมึงกิ้งลง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แชทตรงนี้ เชี่ยมันไม่ล่วง <laughs> เชี่ยมันไม่ล่วงไอ้เหี้ย ไอ้นี่ทีหนึ่ง เฮ้ยมีใครอยากออกมาตายไหม ไม่ล่ะ ไม่ล่ะ โอเคสนุกแล้วครับนะ <laughs> กูทำได้แค่นี้แหละเนี่ยคือกูมาส่งมึงได้เท่านี้เพื่อน นี่คือกูมาส่งมึงได้เท่านี้ต่อยเลยแรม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 ต่อยหน่อยแรมแรมสักคนหนึ่งแรมแรม ซ้ายอยู่นี่ เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย มันมั่วหรือมันแม่นวะ โอ้ยเฮียมั่ว กูก็นึกว่ามันแม่นเลยเฮีย มันมั่วมึงเห็นไหมล่ะมันยิงเฮียอะไรไม่รู้มาชนกูตรงข้างหลังเนี่ยมันยิงเฮียอะไรมาชนกูเนี่ย ไอ้เฮียมั่วทรงจัด กูฮิวมึงเองน้องหมีฟ้า ฮิวแรมก่อน สวยเพื่อนอุ้ยกูเซฟมันจะอาตีแชทกูเซฟมันจะอาตี โอ้ ไอ้เหี้ยหีฟ้าให้ ไอ้หมีขอโทษครับขอโทษครับไอ้หมีทำดีมากหมี โอ้ เฮ้ยสมแล้วที่กูเลี้ยงดูปูเสือมึงมาอย่างดี แรงขอร้อง แพทจงมา โอ้เพียงฮับเพชร โอ้ย มัน5แพ้2ป่ะรอบนี้กูแพ้2เองนะเว้ยรอบนี้กูแพ้2เองนะเว้ยน้อง